สบายดีพี่น้อง มื้อมื้อนี้สิมาพากินหมากม่วงไง
เฮ้ยหมากหยังลูก
หมากม่วง
เออยังขึ้นยังขึ้นอ่ะหมากม่วงคือดำแท้เนาะ
พวกเฮียน
<laughs> ง่วงนักเรียนสบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้อยู่กับช่อง อีหล่าพาม่วนเด้อมื้อนี้เด้อตามติดชีวิตหอพัก
กัดกินเลย
<laughs> เบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศอยู่ห้องการ ยามตอนแลงมาก็สิประมาณนี้ <laughs> มีนักกีฬา นักกีฬาทีมชาติหน้า มืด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  สิไทยทำนักกีฬาทีมชาติหน้าให้เบิ่ง <laughs> อันนี้เป็นการลดหุ่น โต๊ะอันนี้แบบอเนกประสงค์ได้พี่น้องเอ้ย ยามมีประชุมกะประชุมกันอยู่โต๊ะนี้เลย ยามว่างๆบ่มีหยังเฮ็ดก็ออกกำลังกาย ลูกหลานก็หลาย แนวๆอยู่ พอลูกอ่อนนี่ก็ดิ อันนี้ก็แม่ลูกอ่อน <laughs> เด็ก เด็กเก็บ หาก็ลิ้นมือทับอิดพี่น้องเอ้ยก็ยังว่าเป็นประมาณนี้แหละ เอาวับแวบๆ
ซ้อมซ้อมซ้อม
คาดว่าอีกประมาณสองปีที่จะเก่งกว่านี้ <laughs> ผู้ผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มีอยู่ได้ จันมีสาคนงาม โอ้ตีมั่วขนาดโอ้ยลูกกู อุบัติเหตุเกิด ตำเจโต๊ะ เบิ่งแน่ แลนมาแห้งๆนึง หัวแตกประจัก เปลี่ยนคู่บัดนี้ พอลูกอ่อนไปเอาลูกก่อน มาเจอกับแม่ลูกอ่อนไหม มาอ่อนปานใดแล้วใหญ่เติบโพด <laughs> ມ່ວນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องเฮาในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ลี อาจารย์ลีดำอาจารย์ลีขาว แล้วก็สาวแค้ว
สาวเก่ง
เออสาวอาเก เป็นกำลังใจให้สาวอาเก สาวอาเกนี่มาแต่พลานไซพุ่นไหน อันนี้สาวแหล่บ้านนาอันนี้กำลังสิเปิดช่อง <laughs> ถ้าให้ช่องอันอีหลาพาม่วนได้ฮอดร้อยคนซะก่อน <laughs>
เอามาให้แน่เอามาเก็บให้ป้านะเจ้า ตัดขี้แห่จะมาแรงลงให้ด้วยค่ะ
อ้าว ว่าไปแล้วบัด ออกชื่ออีกแล้ว <laughs>
ก็ชอบที่ตังวะมีสั่งยามยุ่งมากัน
เอออาจารย์แล้วโอเคว่า <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วโอเค โหนเขาไม่ได้ถ่ายมันตกที่พื้นนะผมฟาดเลย เจ้าแม่โพได้เจ้า
อันนี้ตีแล้วใครไม่ได้เบิก
อืม ไปใส่ก็
มันคือบริเกตแค่นั้นค่ะ กูคือเลยเกตแค่
โต๊ะนี่เป็นนั่นของขวัญจากครูฝึกหัดพี่น้องเอ้ย ของขวัญจากครูฝึกหัดมาแต่เวียงจันทน์พุ่นแหละ
อืม ของโรงเรียนเนาะ
เพิ่นลงฝึกหัดและเพิ่นอัน โรงเรียนเพิ่นมามอบของขวัญให้โรงเรียนเฮา มันบ่มีบ่อนว่าง ก็เลยมาวางอยู่ในห้องการนี่แหละ
เก็บเก็บอยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่เอามาจะกำเอวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เอามา มา เด้อแล้วนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวนักกีฬาอีกครั้งหนึ่ง
นี่
ไอ้ยยับออกนะแม่
เอากระมูแล้วจริงๆไปยก
นี่นี่นี่ นี่
<laughs>
โอ้
มามูตีแน่เอามาถ่ายให้มูแน่ ว้าวใส่นี่เด้อ
เอาแหละ
ต้องไปที่ ป้า
แม่นะกรรมการนี่เลย
ทางแพ้ค่ะ
ตามลูกตามหลานเด้อ
แต่ แต่
<laughs>
เอาเรีย
แม่นที่ว่าแบบเพิ่นนะ
ไปนี่แล้ว
แม่น ตีความแน่เลยแล้วมันลงอันนี้มันดำขึ้นแล้วเขาจึงตี
เงี้ยเป็นมาแล้ว ตีความเด่นได้ปะ
เออ แต่เขาตีดำจากลูกมันเก่ง เขาจะแถว หนาวแค่แถว
นาแป๊ะ
ฮะ
นาแป๊ะ
เอา เก่ง
กูไปหาเจ้าของช่องแน่
มันบ่คือเด้ มันคือนักกีฬา
ให้ไปยืนเบิ่งกินไปไหม
นี่
อ๋อ
อ๋อต้องอัดประตูอีก โอ้ไวขนาด
ฟ้าใส่ไฟตีขนาดแล้ว
เอ้ยบ่ทำ เล่นแกลเลอรี่
ให้มันตกกันเลยสี่
เอาอันนี้เมื่อสักเอามาแรง
คือมีหอดสองผืนเนาะ
ของอีพอ
อุ้ย
พิมพ์ แม่บ่มากลูก
โอ้ย เก็บมาเก็บมาจ้าเก็บมา
แล้วเก็บให้แม่เจ้า
แม่แค่ล้างอ่ะ
อ้าวลูกกับให้
นี่ตรงนั้นนี่ตรงนั้น
โอเค ยังนี่
อีกนาทีนะครับ
แปด
ให้มันตกมันตีตัวละ มันกล้าไปตก
มันคือใกล้แท้
เอา เอาเอาเน็ตเอาเอา ย้อนย้อนลินกับน้องนะลูกย้อนย้อนย้อนของเน็ตนะมีนะได้ของเน็ตนะอันนี้ห้ามเอา
โอ้ย
ออกแม่
โอ้โอ้โอ้
เอ้าเอ้าไงวะ
แซดแซดปัจจัยแซดปัจจัย แซด
โอ้มันตกเลย กินกินกินอ่ะ
มันคือว่าบัตรแจ้งบัตรมั่ว
จ้า
มันตกมันตีได้
มันตกลงอีกตี
เออ นี่มันออกนี่ นี่ต้องลงจากที่ตีได้
มันโต๊ะไปโต๊ะบาทหนึ่ง
เออนี่นี่ไอ้ที่นี่เด้นี่เดินน้องค่ะ
เออเออตามน้อง
ขาตอนนี้คือเซว่ะ
ทางวะเอ้ย
ปวดขาเด้เด็กห้องน้ำเด้อคุณลุง
คุดพากันคุดอีกแล้ว
เอาเฮียนมา
เฮ้พอแล้ว
เฮ็ด
นั่งนั่ง
บาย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 ขอมกขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมสบายดี.